เรา ไม่ถึงเราก็ถึงลูกเราไม่ถึงลูกก็ถึงหลานเราถึงเพื่อนเราถึงบ้านเราเลย เป็นต้น อย่าคิดอย่างนั้นฉะนั้นพระพุทธเจ้าจะมีเมตตา ทุกๆคนทุกวันนี้อยู่ด้วยความเมตตา ไอ้ความมันที่จะวุ่นวายเกิดขึ้นมาทุกเวลานี้ก็เพราะธรรมะไม่มีในใจของคน คนเราถ้ามันไม่มีธรรมะก็เหมือนกันกับสัตว์ สัตว์ไม่มีธรรมะ นะเคยเห็นสุนัขไหม เอาข้าวก้อนหนึ่งให้โยนให้ตัวนั้นกิน ตัวนี้ไม่กิน เห็นหนูวิ่งไปเลยกระโดดกัดเลยทิ้ง เอาก้อนข้าวไปกินเปล่าๆนะ ไอ้ตัวนั้นก็ร้องเงี้ยเงี้ยเงี้ยไปเรื่อยๆไปเนี่ย นี่ มนุษย์เราคือมันกันฉันนั้นถ้าไม่มีธรรมะมีความอิจฉามีความพยาบาทกันมันก็อยู่อย่างสัตว์กันเอง ถ้าเรามีธรรมะบ้านเมืองเรามันก็เดือดร้อนลูกเราเกิดมามันจะสอนยาก นะเรามีลูกมันจะสอนยากเรามีหลานมันก็จะสอนยาก เรามีใครเรามีสามี มีครอบครัวเราก็สอนยาก พูดให้ฟังกัน นี่เพราะอะไรเพราะไม่มีธรรมะ แต่คนผู้ที่หลงไหลไปธรรมะนี่กินได้เด็ก นะ ไปวัดไปเถอะได้อะไรมาเนี่ยนะ ได้ธรรมะที่ไหนมาเอาธรรมะไปกินได้ไหม ไอ้ความเป็นจริงที่มันไม่ได้กินธรรมะมันจึงการเดือดร้อน ถ้าใครกินธรรมะได้มาเพื่อเป็นธรรมพูดมาไปเพื่อเป็นธรรมอะไรอะไรได้มาด้วยธรรมะ ได้มาด้วยความซื่อสัตย์สุจริตอันนั้นสบายกรรมนั้นที่ทำถูกต้องอยู่แล้ว ภายหลังก็ไม่เดือดร้อนไม่วุ่นวาย นี่เรียกว่าเรากินธรรมะกัน ถ้าเราไม่ได้กินธรรมะกันเนี่ยก็วุ่นซะแล้วนะทะเลาะเบาะแว้งกันไม่ได้หยุดเป็นต้น นี่แหละบ้านเมืองของเราเป็นต้นที่จะอยู่เย็นเป็นสุขเพราะความสามัคคีกัน ถ้าความสามัคคีกันที่จะเกิดขึ้นเป็นต้นก็ทำงานตามหน้าที่ของเรา พ่อแม่ก็ทำหน้าที่ของพ่อแม่ให้มันถูกต้องลูกก็ทำตามหน้าที่ของลูกให้มันถูกต้อง ครูก็ทำตามหน้าที่ของครูให้มันถูกต้องนักเรียนก็ทำตามหน้าที่ของนักเรียนให้มันถูกต้อง พวกเราก็เหมือนกันฉันนั้น เป็นผู้อาสาหมู่บ้าน จะมีข้อกฎระเบียบเป็นอย่างไร อันนั้นก็ให้ค่อยๆคำนึงถึงว่าเราต้องทำงานตามหน้าที่ของเรา ว่ามันจะดีว่ามันจะชั่วอะไรก็ช่างมันทำอย่างนี้แล้วก็ทำอย่างนี้ ท่านไม่พูดอย่างนี้แล้วก็พูดอย่างนี้ทำมันตรงไปตรงมา ตามหน้าที่ของเราแต่นั้น อย่างนั้นถ้าพวกเราไม่สามัคคีกัน ก็อิจฉากันก็พยาบาทกันทะเลาะกันให้เด็กๆมันเห็น เด็กก็ไปสอนเด็กๆกันมีความสามัคคีกัน ตัวพวกเราก็สามัคคีกันไม่ได้ สอนเด็กให้มาขยันแต่ตัวเรามาเกียจขี้เกียจเกียจค้าน เด็กมันจะอะไรไหม นี่เรียกว่าเรามันเป็นครูคน เราเป็นครูคนจะต้องสอนตนให้มันเป็นครูคน เป็นครูคนจิตใจให้มันสูงกว่านักเรียนนักศึกษาทั้งหลาย เป็นต้น เหมือนกับพ่อแม่คนนั่นแหละ เราเป็นพ่อเป็นแม่คนจิตใจก็ให้สูงกว่าเด็กๆคือลูกหลานของเราอย่างนั้น จึงปกครองลูกหลานของเราได้เขาจึงกลัวแล้วก็จึงมีอำนาจ พูดตรงไปตรงมามีวาทะอันอ่อนหวาน เป็นต้นมีวาทะอันศักดิ์สิทธิ์มีความรู้สึกนึกคิด เหนือมนุษย์ทั้งหลายเป็นต้น แล้วก็มีธรรมะประจำใจอยู่เสมอ อันนี้เป็นธรรมะที่ เราทั้งหลายควรจะพิจารณา ที่อาสาหมู่บ้านบางทีก็จะไปบ้านโน่นบางทีก็จะไปบ้านนี่สารพัดบ้านที่จะต้องไปกัน ก็อย่าเพิ่งไปถือเลย ไปถึงบ้านที่เราไม่รู้ภาษาของเขา ไม่รู้สมมติของเขาไม่รู้บัญญัติของเขา เราจะไปถือตัวในที่นั้น อันนี้ถ้าเราไปถือตัวที่มันไม่รู้จักภาษากันก็ลำบากเหมือนกัน ท่านอาจารย์มั่นโพธิทัตโต ก่อนท่านเป็นพระกรรมฐานไปปฏิบัติที่โน่นภูเขา ทางกะเหรี่ยงนั่นน่ะปกโซ่ ท่านก็ไปนั่งอยู่เขาก็เดินมากัน มาถามท่านว่ามึงมาจากไหนนี่ กูมาจากโน่น มึงกินข้าวแล้วบ่ กูกินแล้วล่ะ เขาดีกว่ามึงกูกูนะมันดีที่สุดแล้ว เราไม่รู้เรื่องก็โกรธสิ เขาถามว่ามึงมาจากไหนเลยไม่อยากจะพูดแล้วคอแข็ง ท่านอาจารย์มั่นท่านเขาถามมึงมาจากไหนกูมาจากโน่น มึงกินข้าวแล้วบอกกูกินแล้วเลยสบายไปเลยนะ นี่เราท่านรู้จักคน เราไม่รู้จักคนภาษาเขาถือว่ามึงกูกูมันดีที่สุดแล้ว ถ้าเราไม่เคยได้ยินเป็นต้นเราก็ไม่ฉลาดในคำพูดอันนั้นก็โกรธในเขาเกลียดในเขา เสียประโยชน์เปล่าๆดังนี้เป็นต้น ดังนี้เราเป็นผู้รักษาหมู่บ้านก็เรียกว่าหมู่บ้านนั้นได้อาศัยเรา ทางความรู้สึกนึกคิดอะไรทุกประการนั้นเป็นต้น นั่นขอพวกคุณบุตรลูกหลานทั้งหลาย ซึ่งถูกให้เป็นเจ้าหน้าที่ เช่นนี้เป็นต้นตามทางการ ขอจงประการประพฤติปฏิบัติด้วยน้ำใสใจจริง ปลอบจิตใจ ผู้ใหญ่และเด็กๆทั้งหลายเป็นต้น ให้เข้ามาสู่ในศีลธรรมด้วยกันทั้งนั้น ทุกวันนี้มันเสียไปแล้ว เสียไปสักครึ่งหนึ่ง เสียไปจนกลัวที่ว่า เราจึงพากันรู้สึกเป็นบางแห่งแต่แล้วว่ามันเดือดร้อนเพราะอะไร เนี่ย คือศีลธรรมนั้น มันค่อยๆเสื่อมไปจากมนุษย์ทั้งหลายเราก็ไปไม่รู้กันยิ่งสนุกสนานกันอยู่เรื่อยๆเป็นต้น สมัยนี้มันเสื่อมไปทุกทีทุกทีเมื่อมันเสื่อมเข้าไปแล้วเข้าไปความเดือดร้อนเกิดขึ้นมาโวยวายขึ้นทีหลังแก้ไขไม่ค่อยจะทันคนนี้เป็นยังไงคนโน้นวุ่นวาย ยังดีเฉพาะแต่ว่าบุคคลที่มีสติปัญญารู้สึกตัวอยู่เสมอว่าอันนั้นมันผิด อันนั้นมันไม่ค่อยดีเขาไม่ทำด้วยทำก็ทำเล็กๆไม่น้อยอะไรต่างๆอย่างนี้ เป็นต้นไม่ให้มากกับเขา นั่นเพราะว่า เรา จะเป็นผู้อบรมชาวบ้านทั้งหลายก็ดี อยู่ในนอกก็ดีอยู่ข้างในก็ดี มีข้อประพฤติปฏิบัติให้ดีได้เหมือนกัน ถึงแม้ว่ายังหนุ่มๆก็ปฏิบัติได้ อย่าเพิ่งไปทิ้งให้คนแก่เลย โดยมากไอ้ผู้หญิงก็ดีผู้ชายก็ดี หนุ่มๆสาวๆไปพูดว่าแก่ซะก่อนที่จะเข้าวัดกัน เดี๋ยวนี้ยังเข้าไม่ได้หรอกให้มันแก่ซะก่อน แต่ที่ไอ้คนแก่ทั้งนั้นแหละ ไม่รู้ว่าคนแก่มันดีที่ตรงไหนเห็นไหม บ้านเรามีคนแก่ๆไหม เดินแข่งกับเราทันเราไหมสู้เราได้ไหม คนแก่ฟันหลุดแต่ไม่ดีเลย หูก็ไม่ได้ยินตาไม่สว่างแล้ว ลุกขึ้นก็โอยนั่งลงก็โอย เมื่อเราเป็นหนุ่มๆแก่ซะก่อนเถอะ นึกว่าแก่มันจะมีกำลังมากๆนั่นแหละ นี่เราจะไปคิดเช่นนั้นที่ ไอ้ความดีความชั่วทั้งหลายเรามีชีวิตอยู่เรารีบทำสิ อะไรความชั่วเราไม่ทำมันขึ้นนะอันนี้มีความดีแล้วพยายามเท่านั้น ไม่ใช่จะไปทำอะไรไอ้คนหนุ่มนี้มันทำได้เลย เราไปทิ้งไอ้คนแก่จะเห็นคนแก่ไหม คนแก่พวกบ้านเราเป็นไง ลุกขึ้นทีโอ้ย นั่งลงทีโอ้ย ไม่รู้ว่าเป็นไง ขนาดนั้นเรายังดับหูดับตาว่าให้มันแก่แต่ก่อนจึงจะเข้าวัด แล้วมันก็เห็นกันเดี๋ยวนะ นั่งก็ไม่ทนฟังก็ไม่ถนัดวุ่นวาย อย่าให้มันแก่ที่เราทำของเราไปเรื่อยๆแก่นั่นมันก็หนุ่มแต่ก่อนมันถึงแก่เห็นไหม ไม่ใช่ว่ามันแก่แล้วมันหนุ่มนะมันหนุ่มแล้วมันก็แก่นะแต่ความเป็นจริงมันแก่มาแต่โน้นไอ้พวกเรารู้สึกว่าเราหนุ่มไหม เรามันแก่มาเกิดวันนั้นมันก็แก่มาวันนั้นแต่ก่อนมันอยู่ในท้องของแม่เห็นไหม มันก็โตขึ้นมาโตขึ้นมามันแก่ขึ้นนะเนี่ย แล้วก็ออกมา แล้วก็คลอดออกมามันแก่ถ้ามันไม่แก่มันไม่ออกมาหรอก มันอยู่ในท้องนั่นแหละ มันออกมาแล้วก็โตขึ้นมาทีละน้อยแต่น้อยมันแก่ถ้าไม่แก่มันไม่โตถึงขนาดนี้หรอก ใช่ไหม มาถึงบัดนี้รู้ภาวะเดียงสาเหล่านี้เป็นต้นก็เรียกว่ามันแก่มาแล้วแต่เรายังไงก็เห็นว่าเราแก่ แก่ไม่รู้สึกตัวถ้าไม่แก่มันไม่โตขนาดนี้หรอก ให้เข้าใจว่าบัดนี้เราแก่แล้วจะต้องมีหลักธรรมะประพฤติปฏิบัติดี ไอตอนที่สุดท้ายมานานๆไปคุณงามความดีอะไรได้ สร้างคุณงามความดีไว้ไม่เฉพาะตั้งแต่วันนี้ หนุ่มๆนี้ไป ภายหลังมันก็สบาย ทำกรรมดีไว้ภายหลังไม่เดือดร้อนกรรมนั้นมันก็ดี ทำกรรมอะไรที่ไม่ดีภายหลังก็มันเดือดร้อนกรรมนั้นก็ไม่ดีแล้วให้เราเข้าใจอย่างนี้ ไม่จะข้ออะไรทันไหมล่ะ อย่างนี้เลยเป็นต้นเราเป็นหนุ่มเป็นเด็กอย่างนี้ควรพิจารณาให้มันรอบคอบ เรื่องศีลธรรมที่เป็นเรื่องสำคัญ เรื่องศีลธรรมเป็นเรื่องที่ถูกต้องไม่ใช่ไม่ถูกต้องทั้งนั้น คนจนก็ปฏิบัติได้คนรวยปฏิบัติได้ใครก็ปฏิบัติได้ในทางที่มันดีนะ ฉะนั้นความดีนี่แหละ เป็น กระดูกสันหลังของมนุษย์ทั้งหลายชีวิตตั้งในบนฐานของความดีนั่นร่ำเรื่อประเสริฐมาก มนุษย์เรา มีความดีนะมันเหลืออยู่ อื่นไม่เหลือหรอก ไอ้ความดีนั่นน่ะแม้ว่าเราตายไปไอ้ความดีก็ยังตั้งอยู่ในโลก เห็นไหมนี่เป็นต้นไอ้ความดีนี้มันยังอยู่ ไอ้ความดีนี่นะมันไม่ตาย เมื่อเห็นลูกเมื่อเห็นอะไรเราเป็นต้นนึกถึงความดีแล้วก็สบายยังเป็นร่มโพร่มไทรตลอดกาลนาน ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายซึ่งเป็นคนคนหนึ่งกลุ่มหนึ่ง ซึ่งทางการได้จัดให้เป็นคนพิเศษอันหนึ่งที่เรียกว่า อาสาหมู่บ้านรักษาหมู่บ้าน ให้หมู่บ้านทั้งหลายได้อาศัย เมื่อเกิดความเดือดร้อนวุ่นวายมาวิ่งไปหาแก้ไขในสมควร เป็นต้นให้สงบระงับให้มีความอยู่เย็นเป็นสุขนับว่า เป็น ร่มโพร่มไทร ให้ชาวมนุษย์เราทั้งหลายเป็นต้นพึ่งพาอาศัยอยู่ตลอดกาลพอสมควร ฉะนั้นความดีนี่เนี่ยเมื่อเราจะตายไปแล้วเป็นต้นก็ยังดีอยู่ตลอดเวลาเหมือนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเนี่ย ท่านนิพพานไปแล้วความดีของท่านก็ยังอยู่ นี่แหละความดีมันยังอยู่อย่างนี้มันเหลืออยู่ ไอ้ความดีมันเป็นอย่างนี้คล้ายๆกับเราบริโภคข้าววันนี้เนี่ย บริโภคไปหมดแล้วแต่ความอิ่มยังเหลืออยู่ฮะ มันยังมีอยู่แต่ข้าวมันหมดแล้วแต่ความอิ่มมันยังเหลืออยู่เนี่ย แต่เราก็เหมือนกันฉันนั้นเมื่อเลิกจากโลกนี้ไปแล้วความดีเราเหลืออยู่เป็นต้น เพื่อให้อาศัยคุณบุตรลูกหลานเราเดินต่อไปตรงนั้น ฉะนั้นบัดนี้ก็เป็นเวลาอันที่จะ บรรยายธรรมะมาให้ฟังพอสมควร ต่างคนต่างเคารพต่างคนต่างคารวะ ใครมีหน้าที่อะไรทำอะไรก็ทำตามหน้าที่อันนั้นก็ไม่มีเรื่องอะไรตรงนั้น ฉะนั้นขอพวก ต้นนี้ที่ เป็นอาสาหมู่บ้านทั้งหลายนั้นหมู่บ้านทั้งหมดนั้น เราจะเป็นผู้ที่อาสา เป็นผู้สงเคราะห์เป็นผู้ให้ความเห็นเป็นผู้ให้ความรู้เป็นผู้ที่ให้ความสบายอกสบายใจนั่นก็เป็นหน้าที่ของพวกเราทั้งหลาย ใครมีปัญญามากใครมีความรู้มากใครมีความฉลาดมากนะ ยิ่งเกิดปัญญาอันดียิ่งเกิดผลมากอย่างนั้น การกระทำเช่นนี้เรียกว่าเป็นสุปฏิปันโนเหมือนกันเป็นผู้ปฏิบัติดี ในความดีนี่เนี่ยเป็นต้น เป็นศักดิ์ศรีของศักดิ์ศรีของพวกเราทั้งหลายที่เกิดมาในมนุษย์นี้ในมวลมนุษย์นี้ ดังนั้นของจงพากันตั้งอกตั้งใจ ปฏิบัติหน้าที่การงานอันนี้ให้สมบูรณ์บริบูรณ์ ตามที่ความต้องการของทางราชการ ให้เราเป็นผู้ อาสาหมู่บ้านอันนี้ ให้สมความมุ่งหวังของเจ้านายของเจ้าหน้าที่ทุกกลุ่มเป็นต้น บัดนี้ เมื่อ พวกท่านทั้งหลายได้โอกาสมารับฟังธรรมะก็จงเอาธรรมะอันนี้ไปปฏิบัติ วันนี้ไม่ใช่ฟังเทศเอาบุญ วันนี้ ฟังเทศให้เกิดความรู้สึก ให้รู้มันรู้จักบาปให้มันรู้จักบุญให้มันรู้จักผิด ให้มันรู้จักถูกให้มันรู้จักดีให้มันรู้จักชั่วรู้จักคุณค่าของธรรมะเป็นต้นจึงไปปฏิบัติได้ ในสมัยโบราณเราพอฟังเทศปุ๊บเลยสนุกกับพบมือว่ายกเลย พระก็เทศไปคุยกันไปเรื่อยๆไม่รู้เรื่องพระเทศก็ไม่รู้เรื่อง ผลที่สุดพระจบแล้วก็สาธุนั่นเรียกว่าฟังเทศเอาบุญ ไม่ฟังเทศให้มีความเข้าใจเอาบุญอย่างนั้น บัดนี้เราฟังเทศให้เข้าใจ ให้เกิดปัญญาเมื่อเข้าใจเอาไปพิจารณา ประพฤติปฏิบัติให้มันเป็นการเป็นงานขึ้นไป ที่บรรยายมานี้ให้เป็นโอปนยิกธรรม พวกเธอทั้งหลายจึงน้อมเข้าไปพินิจพิจารณา ประพฤติปฏิบัติตามหน้าที่ของตนของตนทุกๆคน ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย จงปกปักรักษาคุ้มครองพวกท่านทั้งหลาย ที่น้อมจิตใจมาฟัง โอวาทธรรมะคำสอนในวัดของประพงวันนี้ จงให้มีความสุขกายสบายใจตลอดกาลนานเถิด